งานวิจัยหลักของผมนะครับในตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ ศึกษาภูมิศาสตร์เชิงประวัติศาสตร์นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับแผนที่สมัยโบราณนะครับของคาบสมุทรไทยมาเลแล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดเป็นงานที่ใช้ พหุวิทยาการนะครับเป็น multidisciplinary studies นะครับทำเรื่องของภาษาศาสตร์นะครับมีดาราศาสตร์มีภูมิศาสตร์แล้วก็มีปัญญาประดิษฐ์เข้ามาเกี่ยวด้วย ผมอาจารย์ดร.พิรวิทย์ เควสนะครับเป็นอาจารย์ประจำสำนักวิชาสารสนเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับ จบการศึกษาจาก มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เหมือนกันนะครับเป็นปริญญาเอกนะครับสาขาวิชาวิทยาศาสตร์เชิงคำนวณงานวิจัยเนี้ยนะครับเริ่มจากความสงสัยของผมเองนะครับว่ามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยอยู่ที่นครศรีธรรมราชใช่ไหมครับเราก็รู้อยู่แล้วว่านครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นเมืองโบราณที่โบราณมากระดับหนึ่งก็สงสัยว่าเออสมัยก่อนเนี่ยคนที่เขาเคยอยู่แถวนี้มาก่อนเนี่ยเขามีชีวิตความเป็นอยู่ยังไงนะครับเขาเรียกตัวเองว่าอะไรพูดภาษาอะไรกินอาหารอะไรเราก็จะต้องหาคำตอบของคำถามพวกนี้ให้ได้ นะครับทีนี้ผมก็ไป ค้นคว้าเบื้องต้นนะครับมันก็จะได้ข้อสรุปมาว่าเราจะต้องใช้ องค์ความรู้ในปัจจุบันเข้าไปจับกับความรู้ในอดีตที่มีมาแล้วก็เลยเป็นที่มาของงานเรื่องนี้นะครับ เนื่องจากว่างานเรื่องนี้เนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยเราจะต้องค้นคว้าเอกสารโบราณนะครับทีนี้เอกสารโบราณในประเทศไทยเองเนี่ย ของนครศรีธรรมราชเองเนี่ยนะครับไม่มีเอกสารใดนะครับที่เก่าไปกว่าตำนานพระธาตุเมืองนครศรีธรรมราชซึ่งเขียนขึ้นเนี่ยประมาณกลางกรุงศรีอยุธยาด้วยซ้ำนะครับเก่ากว่านั้นไม่มีแล้วจะต้องมองหาเอกสารที่อยู่รายรอบนะครับจากประเทศเพื่อนบ้านก็มีคนรวบรวมมาแล้วเยอะระดับหนึ่งนะครับเป็นเอกสารเก่าที่สุดเลยเนี่ยก็ประมาณ สองพันสามร้อย กว่าปีที่แล้วนะครับร่วมสมัยราชวงศ์เมารยะ สุงคะของประเทศอินเดียด้วยซ้ำนะครับก็คือเป็นสมัยพระเจ้าโศกนะครับก็จะกล่าวถึงดินแดนแถบนี้ว่าสุวรรณภูมิ แล้วก็มีชื่อเมืองอีกสารพัดเลยนะครับมีตะโกละสุวรรณกตะมีมีชื่อว่าจีนะด้วยนะครับภาษาโบราณนะครับอันนี้คือฝั่งของอินเดียนะครับฝั่ง ของตะวันตกไปอีกนะครับของชาวกรีกก็มีนะครับเรียกตรงนี้ว่าคาบสมุทรทอง นะครับฝั่งของจีนก็เรียกตรงนี้ว่าจินหลินหรือแดนทองนะครับเราก็จะต้องรวบรวมเอกสารพวกนี้ครับมาทีนี้มันมีภาษาอยู่เยอะมากภาษาที่เป็นภาษาโบราณเวลาที่เขาจดชื่อเรียกชื่อบ้านนามเมืองแถบเนี้ยเขาจะจดเป็นภาษาตัวเองซึ่งเราจะต้องถ่ายเสียงออกมานะครับผมก็ไม่ถนัดด้านนี้นะครับผมก็เลยไปทาบทามอาจารย์ทัดดาวรักมากนะครับจากสำนักศิลปศาสตร์ให้เขาช่วยนะครับในการสรุปออกมาว่า ชื่อที่มันมีสารพัดชื่อเนี่ยชื่อไหนเนี่ยมันน่าจะเป็นชื่อเดียวกันมีที่มาเดียวกันจากภาษาถิ่นเดียวกันได้บ้างข้อมูลแวดล้อมต่างๆนะครับเช่นลักษณะชาติพันธุ์นะครับอาหารการกินหรือแม้แต่การสร้างบ้านพิธีศพอะไรพวกนี้นะครับก็จะถูกผูกอยู่กับชื่อเหล่านั้นนะครับแล้วก็กรุ๊ปรวมกันเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับเราก็จะสรุปได้ว่าชื่อพวกนี้ น่าจะหมายถึงรัฐโบราณรัฐเดียวกันสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีการจดทิศทางระยะทางเดินเรือระยะทางเดินเท้าเทียบกับเมืองข้างเคียงเอาไว้ด้วยนะครับทีนี้พอเราเอาข้อมูลพวกนี้มา ประติดประต่อเหมือนต่อจิ๊กซอว์กันเนี่ยเราจะได้ภาพแผนที่กว้างๆของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ออกมาพอมาผูกกับองค์ความรู้ทางดาราศาสตร์ทางภูมิศาสตร์ในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะได้ภาพที่มันชัดเจนขึ้นว่าบ้านเมืองเหล่านั้นเนี่ยมันตั้งอยู่ตรงไหน ในการสร้างตัวปัญญาประดิษฐ์นะครับมันจะเป็น non machine learning จะเป็นฝั่งที่ใช้ในงานตัวนี้นะครับก็คือเราจะมีแผนที่ภูมิประเทศแบบสามมิติของคาบสมุทรไทยมาเลนะครับอยู่แล้วก็เราก็จะมีกฎเกณฑ์ขึ้นมาตัวหนึ่งว่า เวลาที่เราเดินจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งเนี่ยเราจะใช้ความเร็วเท่าไหร่ใช้เวลาเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าความชันมันเพิ่มขึ้นนะครับความชันหมายถึงเดินจากจุด A ไปจุด B อย่างเงี้ยจุด B สูงกว่าจุด A ถ้าความชันเพิ่มขึ้นเราจะใช้เวลามากขึ้นเป็นเท่าไหร่ หรือถ้าเราเดินลงทางลาดเราจะใช้เวลาน้อยลงเป็นเท่าไหร่นะครับก็จะมี สองส่วนก็คือส่วนที่เป็นฟังก์ชันในการเดินนะครับแล้วก็ฟังก์ชัน ของ ภาพสามมิติของภูมิประเทศนะครับแล้วก็เอาสองอันนี้มาผนวกกันแล้วก็เขียนโปรแกรมว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเดินยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นฝั่งทะเลอันดามันไปหาฝั่งอ่าวไทยนะครับเราก็จะเริ่มจุดหนึ่งจากฝั่งอันดามันเนี่ยแล้วก็เขียนโปรแกรมจำลองนะครับให้เดินเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกเส้นทางที่เป็นไปได้นะครับอันนี้จะเป็นปัญญาประดิษฐ์แล้วเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเส้นทางเหล่านั้นเป็นยังไง นะครับมันขึ้นกับภูมิประเทศแล้วก็ฟังก์ชันการเดินที่เราใช้ ก็เส้นไหนก็ตามที่เดินถึงฝั่งอ่าวไทยก่อน เราก็จะถือว่านั่นคือเส้นทางข้ามคาบสมุทรจากจุดที่เราเลือก ไปยังฝั่งจะยังฝั่งอ่าวไทยนะครับเส้นทาง ทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเส้นเดียวนะครับเส้นชายฝั่งของฝั่งทะเลอันดามันเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าคิดคร่าวๆเนี่ยก็ ก็หลากหลายพันกิโลอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจำลองทำการจำลองเส้นทางเนี่ยเราจะเริ่มทุกจุดจากแผนที่เลยก็คือตั้งแต่แถวแถว ทวายนะครับในพม่าเนี่ยลงไปจนสุดคาบสมุทรที่สิงคโปร์นะครับแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับว่าฝั่งอันดามันเส้นนี้จะไปชนฝั่งอ่าวไทยตรงเส้นไหน ไอ้นี่คือขาไปนะครับขากลับก็มีอีกเส้นหนึ่งคือจากฝั่งอ่าวไทยเนี่ยเริ่มตั้งแต่แถวๆจังหวัดเพชรบุรีลงมาจนถึงสิงคโปร์เนี่ยก็จะต้องจำลองฝั่งขากลับด้วยคือจากฝั่งอ่าวไทยกลับไปที่ทะเลอันดามันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการคำนวณตัวนี้ใช้เวลานานพอสมควรนะครับพอคำนวณได้ปั๊บเนี่ยเราก็เอาเส้นทางพวกนี้มาวิเคราะห์รวมกันนะครับในกลุ่มของเส้นเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะมีเส้นหนึ่งที่ใช้เวลาเดินสั้นที่สุดนะครับ ก็จะกลายเป็นเส้นทางเดินหลักในการเดินข้ามคาบสมุทรที่เราตั้งสมมุติฐานว่ามันน่าจะ มีการใช้งานจริงในอดีตนะครับงานต่อไปก็คือเราจะต้องเอาตำแหน่งปลายของเส้นทั้งสองจุดเนี่ยนะครับ ไปหาว่า มีการพบโบราณวัตถุหรือพบเมืองโบราณอยู่บริเวณนั้นจริงไหมนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ ทดสอบยืนยันว่าผลการจำลองจากปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันถูกต้องจริงๆ เกือบครึ่งหนึ่งนะครับก็เราก็จะเจอ โบราณวัตถุ จำนวนมากนะครับหรืออาจจะเป็นเมืองโบราณเนี่ยอยู่ที่ปลายของ เส้นทางเหล่านั้นนะครับอย่างเช่นเส้นทางข้ามคอคอดกะนะครับก็จะเชื่อมตั้งแต่จังหวัดชุมพรกับระนองเข้าด้วยกันนะอันนั้นก็มีเมืองโบราณระดับ สองพัน ปีอยู่นะครับอันนี้เนี่ย เป็นเป็นสิ่งที่ได้รับความสนใจนะครับจากนักโบราณคดีฝรั่งเศสกับ นักโบราณคดีไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ฝั่งของไทยเนี่ยก็จะ นำโดยอาจารย์หมอบัญชาพงษ์พานิชนะครับก็จะจะดูเรื่องนี้อยู่อาจารย์ศรีศักดิ์วลิโพดมกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็อีกเส้นทางหนึ่งก็จะอยู่แถวแถว สงขลานะครับแล้วก็ รัฐเกดะในประเทศมาเลเซียอันนั้นก็จะเป็นอีกคอคอดหนึ่งซึ่งไม่ได้แคบเท่ากับคอคอดกะที่ระนองกับชุมพรนะครับ แต่ว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเหมือนกันเพราะว่าเวลาที่เดินเรือจากฝั่ง อินเดียตอนใต้ตัดข้ามอ่าวเบงกอลเข้ามาเนี่ย จะเจอเกดะก่อนเป็นเมืองแรก นะครับจะผ่านผ่านปลายแหลมสุมาตราที่บันดาเจแล้วก็จะถึงเกดะก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็จะเป็น จุดยุทธศาสตร์นะครับแล้วก็เป็นเมืองหลวงของศรีวิชัย ในสมัยถัดมาด้วยนะครับการจำลองด้วยปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันก็จะให้ข้อมูลอะไรลักษณะนี้นะครับซึ่งไม่ได้วางอยู่บนพื้นฐานของ ความคิดมนุษย์เลยนะครับอันนี้คือวางอยู่บน ผลการจำลองล้วนๆแต่ว่ามันตรงกับความคิดมนุษย์ก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าที่ใดก็ตามที่ผลการจำลองเนี่ยให้ออกมาว่ามันน่าจะมีเส้นทางอยู่แต่เรายังไม่เจอโบราณสถานเนี่ย เป็นไปได้สองอย่างหนึ่งคือเราไม่เจอโบราณสถานทันทีมันอาจจะฝังอยู่ใต้ดินหรือมันอาจจะซ่อนอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งใกล้ๆกับบริเวณนั้น หรือสองมีกลไกบางอย่างทำให้บริเวณนั้นเนี่ย ไม่สามารถตั้งบ้านตั้งเมืองได้นะครับมีการ ตีความที่น่าจะตามมาในอนาคตเยอะเลยนะครับจากผลการจำลองเส้นทางข้ามคาบสมุทรจากปัญญาประดิษฐ์เนี่ยครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้ปัญญาประดิษฐ์ โดยตรงมาทำเนี่ยนะครับปัญญาประดิษฐ์เนี่ยเราไม่สามารถใส่ความเป็นชาตินิยม ให้กับตัวโปรแกรมได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผลการจำลองว่ายังไงมันก็ว่าไปตามนั้นนะครับเราเนี่ยมีหน้าที่จะต้องไปตีความผลการจำลองนั้น นะครับเราเราไม่สามารถแทรกแซงการทำงานคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ระยะที่หนึ่งเนี่ยเราจะวางตำแหน่งเมืองต่างๆนะครับให้ให้ถูกต้องแล้วก็ไม่ขัด กับเอกสารโบราณนะครับหรือถ้าขัดก็ขัดให้น้อยที่สุดเราจะเอา ความรู้ทางภูมิศาสตร์ทางดาราศาสตร์เนี่ยมาช่วยนะครับซึ่งมันน่าจะเป็นกลางที่สุดแล้วก็พอวางสำเร็จเสร็จสิ้นในระยะที่หนึ่งนะครับโครงการระยะที่สองจะเป็นการ เอาความรู้ด้านอื่นๆที่ไม่ใช่ด้านภูมิศาสตร์ซึ่งเวลาที่เขาจด บรรยายถึงประเทศต่างๆเนี่ยเขาจะไม่ได้จดตำแหน่งอย่างเดียวเขาจะจดภาษา วัฒนธรรมการกินอาหารวัฒนธรรมการทำศพการสร้างบ้านนะครับสินค้านำเข้าสินค้าส่งออกที่สำคัญนะครับเขาจะจดไว้หมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราวาง ตำแหน่งบ้านเมืองถูกเนี่ยเราจะรู้ว่า ข้อมูลแวดล้อมต่างๆที่เหลือเนี่ย มันวางตรงไหนด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยงานระยะที่สองจะเป็นการศึกษาทางด้านมนุษยวิทยาแล้วนะครับก็คือดูเลยว่า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นวัฒนธรรมที่ที่เป็นอยู่นะครับใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย แต่ละที่เป็นยังไงบ้างนะครับในสมัยโบราณมาจากข้อมูล หลักฐานชั้นต้นทั้งหมดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ